สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องรถบรรทุกทุกท่านทุกสายงานนะครับ ก็อยู่กับผมในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์อีกเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ วันนี้เราก็จะไปขึ้นน้ำตาลดิบเทกองนะครับผม เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับน้ำตาลดิบเที่ยวนี้นะครับผม วันนี้ก็ไปเอาคิวแต่เช้าหน่อยนะครับ เพราะว่ากลัวรถจะเยอะนะครับผม อย่างน้อยเราก็ได้คิวต้นๆของวันนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับผมว่าวิธีขึ้นน้ำตาลจะเป็นยังไง และปลายทางไปลงที่ไหนนะครับผม ตามไปดูกันเลยนะครับ มาถึงก็ไม่มีคิวเลยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่โรงงานน้ำตาลแล้วนะครับผม ก็เตรียมผ้าข้างนะครับ ทั้งแม่และลูก นะครับผมพร้อมที่จะเข้าไปรับน้ำตาลเลยนะครับผมไม่มีคิวนะครับ อันนี้เราก็เตรียมตัวลูกเสร็จแล้วนะครับผม ตัวแม่เราก็เตรียมเสร็จแล้วเหมือนกันนะครับผม ก็พร้อมที่จะขึ้นรับน้ำตาลแล้วนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็แจ้งเรียบร้อยนะครับผม ก็กำลังจะชั่งรถเปล่านะครับ ที่จะรับน้ำตาลนะครับผม เราก็ได้ขึ้นโกดังสี่นะครับ เป็นน้ำตาล J Spec นะครับผม โกดังที่สี่น่าจะอยู่ริมริมนะครับ ริมสุดนะครับ เดี๋ยวค่อยถามเขาอีกทีนะครับ ว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับ โกดังนี้มืดมากนะครับ มืดและมีเสาโกดังเยอะนะครับ เราต้องเปิดไฟนะครับ โกดังที่สี่นะครับ เป็นน้ำตาล J Spec นะครับผม โอ้เสานี้เยอะมากนะครับ เสาเยอะจริงๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะตักท่าไหนนะครับ เพราะว่ายังไม่เห็นแม็กแบ็คโฮกับรถตักมาทำงานเลยนะครับผม เราต้องรอดูก่อนครับ เดี๋ยวลงไปถามเขาก่อนนะครับผม ว่าจะจอดลายไหนนะครับท่าไหนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มตักแล้วนะครับผมเริ่มจากที่ตัวลูกก่อนนะครับผม เราจะให้เห็นถ่ายมากๆไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีกฎว่าห้ามถ่ายนะครับ เราจะแอบถ่ายเป็นบางช่วงบางช็อตนะครับผม ตักเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็รอไปเทียบนะครับว่าจะขาดหรือเกินหรือว่าพอดีนะครับ ก็ภาวนาให้พอดีนะครับขี้เกียจวนเข้ามาใหม่นะครับผม ตัวแม่นี่ขาดสามร้อยนะครับผม ตัวแม่ขาดสามร้อยตัวลูกขาด ประมาณเจ็ดร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะวนเข้าไปเพิ่มอีกนะครับ ก็ถือว่าห่างมากอยู่นะครับห่างมากนะครับ แต่ก็ดีกว่าเกินนะครับ โกดังนี่มืดมากนะครับ ทั้งมืดทั้งแคบนะครับผม อันนี้คือน้ำตาลนะครับน้ำตาล J Spec นะครับผม ก็จะออกเหนียวๆหน่อยนะครับ จะไม่ค่อยร่วนเท่าไหร่นะครับ แม่สองร้อยลูกเก้าร้อยครับ ไปครับเทียบอีกรอบที่สองนะครับผม หวังว่ารอบนี้จะได้นะครับ เอารอลุ้นกันครับ โอ้โห แม่ยี่สิบสี่ตันเก้าร้อยเป๊ะนะครับ รอบนี้เป๊ะเลยนะครับผม ห้าสิบตันสี่ร้อยกว่าๆนะครับ ก็ยังไม่รวมคนนะครับถ้ารวมคนก็น่าจะเกินคนอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมเส้นทางที่เราวิ่งก็ ไม่มีตาชั่งนะครับ ก็เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ถ้ายังไม่รวมคนก็คือยังไม่เกินนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตคุมผ้าก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยออกเดินทางต่อนะครับ อันนี้ก็คลุมผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเอาตั๋วตั๋วสำรองครับไปยื่นตาชั่งนะครับ เพื่อที่จะได้ตั๋วจริงนะครับ ต้องไปขึ้นชั่งอีกรอบนะครับ เพื่อที่จะออกตั๋วจริงนะครับผม ไป ได้เวลาแล้ว นี่ครับผม ก็ได้ใบน้ำหนักจริงมาแล้วนะครับผม น้ำหนักสุทธิก็ยี่สิบเก้าตันสองร้อยสิบโลนะครับผม ปลายทางก็คือ บริษัทเคอรี่สยามซีพอร์ตนะครับผมแหลมฉบังนะครับ อ่ะ พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับผม รอหมุนออกจากโรงงานแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับผม มุ่งหน้าสู่แหลมฉบังนะครับผมเคอรี่สยามซีพอร์ตนะครับปลายทางของเรานะครับ เป็นน้ำตาลดิบ J Spec นะครับผมในรอบนี้นะครับ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รีบนะครับผมเพราะว่าอากาศมันร้อนเหลือเกินนะครับ ยางเราก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับผม วันนี้ก็ใส่แต่เช้าหน่อยนะครับก็จะถึงนู่นก็ไม่ดึกเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้มีเวลาพักผ่อนเยอะนะครับ ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับว่าจะได้ลงหรือไม่นะครับ รถจะเยอะหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอลุ้นรอดูปลายทางอีกทีหนึ่งนะครับผม ใส่เช้าก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผม มันได้ออกเร็วนะครับ ได้ออกเร็วแล้วก็ถึงเร็วมีเวลาพักผ่อนนะครับผม แล้วเจอกันที่เคอรี่สยามซีพอร์ตนะครับ ตอนนี้เราก็ถึง ช่องเขาตะโกแล้วนะครับผมอำเภอตาพระยานะครับเขตติดต่อกับบุรีรัมย์นะครับผม สระแก้วบุรีรัมย์นะครับ ก็กำลังลงเขานะครับผม เพิ่งผ่านพักแรกมาเมื่อกี้นะครับต่อไปก็จะเป็นพักที่สองก่อนที่จะสุดเขานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายก่อนที่จะลงพักสุดท้ายนะครับ กล้องอาจจะสั่นๆภาพอาจจะเบลอๆหน่อยนะครับผม อันนี้ก็ปล่อยได้แล้วนะครับเป็นโค้งสุดท้ายสุดเขาพอดีนะครับผม ก็ลงสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับช่องเขาตะโกนะครับผม ก็คาดว่าวันนี้น่าจะถึงแหลมฉบังน่าจะไม่ดึกนะครับ อยู่ประมาณไม่เกินสองทุ่มนะครับผม ก็ภาวนาให้ปลายทางไม่มีรถนะครับ ไม่รู้ว่าจะเยอะหรือเปล่านะครับต้องรอลุ้นอีกทีนะครับผม ก็ออกเดินทางต่อนะครับ อยู่สระแก้วแล้วนะครับผมโอ้ดูแดดนะครับแดดร้อนแรงมากนะครับ ก็เมื่อกี้ก็จอดพักยางอยู่วัฒนานครนะครับ แดดนี่สุดๆเลยนะครับผม อุทยานพุทธมณฑลสระแก้วนะครับดูพี่ๆเขาจอดนะครับมันแดดร้อนแรงเกินนะครับผม เมื่อกี้ผมก็จอดพักยางอยู่วัฒนานครนะครับจอดประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับผม เป็นห่วงอย่างเดียวครับเป็นห่วงยางนะครับเพราะว่ายางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็หกสิบตลอดนะครับผม เกินนี้ไม่ได้นะครับ ยิ่งร้อนยิ่งวิ่งไม่ออกนะครับยิ่งร้อนยิ่งวิ่งไม่ออกยิ่งเหยียบยิ่งเปลืองน้ำมันนะครับผมก็ safe safe ไปนะครับ ก็น่าจะไม่ถึงดึกนะครับผม สระแก้วแล้วก็ ถ้าถึงเขาหินซ้อนก็แป๊บเดียวนะครับผมไปแหลมฉบังนะครับ โอ้ดูเข้าไปนะครับผม ยางเขาก็ต้องดีมากๆนะครับของเรามันไม่ได้นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นรถไม้สับนะครับ ต่อไปก็ที่เดียวกันนู่นเลยครับผมเคอรี่นะครับผม แต่ของเรามัน วิ่งแบบเขาไม่ได้ครับเพราะว่ายางไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับผม ถึงเขาหินซ้อนแล้วนะครับผม ก็ออกจากเขาหินซ้อนไปก็ ไม่นานนะครับแต่ว่ากว่าจะทะลุเขาหินซ้อนได้ก็โอ้โหเอาเรื่องนะครับผม ว่าจะจอดสักหน่อยนะครับเออขี้เกียจจอดนะครับไปต่อนะครับผม อันนี้คือตลาดเขาหินซ้อนนะครับ วิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมานะครับโอ้โหป่าไปสี่โมงกว่าแล้วนะครับผม กะว่าจะถึงไม่เกินสองทุ่มน่าจะอยู่ประมาณสามทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ โอ้ เกือบจะห้าโมงแล้วแดดยังแดดยังจ้าอยู่นะครับผม แดดแรงมากๆนะครับ ไป ถึงตอนไหนก็ตอนนั้นนะครับผมไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับไม่รีบนะครับ ได้ลงก็ลงไม่ได้ลงก็นอนนะครับ ไม่คิดมากนะครับผม คิดมากไปก็กดดันตัวเองนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเคอรี่สยามซีพอร์ตแล้วนะครับผม รถเยอะมากตั้งแต่ตั้งแต่ไฟแดงนะครับตั้งแต่ทางเข้านะครับผมนี่ อันนี้คือทางลงมาบริษัทเคอรี่นะครับผม เยอะจริงๆนะครับทั้งรถตู้รถน้ำตาลรถไม้สับนะครับมารวมกันที่นี่หมดนะครับ นี่ครับผม เยอะมากนะครับ โอ้แต่ละคนก็ ก็จะแบ่งเป็นสองช่องนะครับช่องแจ้งคิวนะครับระหว่างรถตู้กับรถน้ำตาลนะครับน้ำตาลกับไม้สับนี่จะรวมกันนะครับผม นี่ครับ ตอนผมมาถึงน่ะ ได้จอดอยู่ถนนถนนเส้นใหญ่นะครับผม ก็ไม่ได้ลงมานะครับก็ ต้องต่อคิวขยับ ลงมาเรื่อยๆนะครับผมทีละคันทีละคันนะครับ พอตอนนี้คือเต็มประตูเลยนะครับผมทางเข้านะครับไม่มีช่องว่างช่องโหว่เลยนะครับผม เยอะจริงๆนะครับ รถตู้นี้ต่อสามแถวเลยนะครับผม โอ้กว่าจะขยับได้นะครับนี่ผมใช้เวลานี่ ตั้งแต่เข้ามานี่นานมากนะครับ ตั้งแต่ปากทางเข้าเคอรี่นะครับจน จะถึงที่แจ้งคิวนี่ ผมใช้เวลาไป เกือบสี่สิบนาทีนะครับผม ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงนะครับนี่ แต่เดี๋ยวแจ้งคิวเสร็จก็ต้องรอลุ้นว่ารถ จะเยอะหรือเปล่านะครับแต่ว่าน่าจะเยอะแน่นอนนะครับแต่ว่าน้ำตาลแต่ละโรงแต่ละสเปคมันก็ ไม่เหมือนกันนะครับลงคนละที่ลงคนละโกดังนะครับผม ก็รอลุ้นว่าจะได้ลงหรือเปล่าหรือว่าได้นอนนะครับผม ก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับรอแจ้งคิวเสร็จก่อนนะครับผม โอ้ วันนี้ก็ถือว่าดวงดีมากนะครับผมมาถึงก็ได้เข้าไปลงเลยนะครับผมสำหรับน้ำตาลลงเคอรี่สยามซีพอร์ตเที่ยวนี้นะครับผม ก็เพิ่งจะลงเสร็จนะครับเพิ่งออกมานะครับผม เพิ่งออกมาจากเคอรี่เมื่อกี้นะครับยังไม่ได้ขึ้นมอเตอร์เวย์เลยนะครับผม ก็ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายตอนลงให้ดูนะครับเพราะว่า มันไม่มีเวลาถ่ายครับเพราะว่ารถมันเยอะนะครับมันต้องขยับรถตลอดเวลานะครับผม แล้วก็เวลา dump เราก็ ตั้งใจ dump ด้วยนะครับผมก็ไม่มีเวลาถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่ามัน ทุกอย่างในการทำงานมันก็อันตรายนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือกฎเขาก็คือห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายคลิปนะครับ อ่าแล้วเราก็ไม่ได้มีตัวช่วยในการถือกล้องนะครับเราก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับการลงน้ำตาลนะครับที่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้เราก็คือลงเสร็จแล้วนะครับผม ก็เพิ่งออกมานะครับเพิ่งออกมาเมื่อกี้นะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าทุ่มเศษๆนะครับ เพิ่งจะออกมาจากเคอรี่เมื่อกี้นะครับผม สถานีต่อไปก็คือจะไปขึ้นหินฝุ่นนะครับกลับบุรีรัมย์นะครับผม จะขึ้นหินฝุ่นสระบุรีกลับไปลงบุรีรัมย์นะครับเนี่ย เราก็เพิ่งออกจากเคอรี่มาเมื่อกี้นะครับ ก็จะ ได้ขึ้นเช้านะครับผมก็จะนอนตามรายทางนะครับก็ ง่วงตอนไหนก็จอดนอนตอนนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งแล้วนะครับผม ก็จะวิ่งรถเปล่าคานเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ ไปเดี๋ยวออกเดินทางต่อแล้วนะครับผมมันจะดึกมากกว่านี้นะครับตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ ไปออกเดินทางต่อแล้วนะครับผม ถ้าเกิดจะนอนบนมอเตอร์เวย์มันก็น่าจะเต็มแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับเกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะครับผม ก็คาดว่าน่าจะ ไปลงบางปะกงนะครับลงบางปะกงเราถึงจะหาที่นอนนะครับผมเพราะว่าบนมอเตอร์เวย์น่าจะเต็มไปหมดแล้วนะครับน่าจะไม่มีที่นอนนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงแยกอ่าวอุดมนะครับผม แยกอ่าวอุดมนะครับเพิ่งจะออกมาจากเคอรี่เมื่อกี้นะครับผม ก็จะลงบางปะกงนะครับลงบางปะกงเสร็จแล้วค่อยหาที่นอนนะครับแล้วเช้าตอน ตอนเช้าค่อยไป ขึ้นหินฝุ่นกับบุรีรัมย์ต่อนะครับผมที่หน้าพระลานสระบุรีนะครับ ไฟแดงทำไมนานจังเนาะเนี่ยเนาะ ก็พรุ่งนี้ถ้าไปลงหินที่บุรีรัมย์ทันก็จะขึ้นน้ำตาลมาอีกหนึ่งเที่ยวเลยนะครับผม จะขึ้นต่อเนื่องกันเลยนะครับผมถ้าลงหินทันนะครับ ก็ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้ได้หินตอนไหนนะครับผม จะได้กะเวลาถูกนะครับว่าไปลงทันไหมถ้าลงทันก็ขึ้นน้ำตาลตอนเย็นต่อเลยนะครับ มาถึงด่านหนองขามแล้วนะครับผม ก็อยู่บนมอเตอร์เวย์แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็คือด่านหนองขามนะครับด่านหนองขาม เราก็จะรับบัตรชำระเงินทางด่วนนะครับบัตร ไว้สำหรับ จ่ายตอนที่เราลงนะครับผม เนี่ยครับผมได้มาแล้วนะครับ ก็ไปชำระเงินตอนลงนะครับผมที่ด่านบางปะกงนะครับ รถก็เริ่มเพลาๆลงบ้างแล้วนะครับผมเพราะว่ามันก็จะเที่ยงคืนแล้วนะครับเที่ยงคืนแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการกลิ้งยางนะครับผม ก็จะเอาให้มันถึง ด่านบางปะกงนะครับ ลงบางปะกงแล้วถึงจะหาที่นอนนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่บนมอเตอร์เวย์แล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ